นี่ยังนั่งอยู่เลยนะฮะยังนั่งอยู่เลยนะ
คุณลุงอะไร
เฮ้ย
ทำไมไม่ชิงเล่นก่อนวะ
ทำไมท้อง่ายจัง ไม่ลุงเขานั่งอยู่พี่บอล
ทำไมไม่ชิงเล่นก่อน
คุณลุงครับ คุณลุงเป็นคนจังหวัดไหนฮะ
ซาอุครับ
ซาอุดิอาระเบีย
ซาอุดรครับ
คุณลุงเป็นคนตลกมานานหรือยังฮะ
ไม่ได้ตลกครับปกติอันนี้เขาก็อารมณ์ดีก็คุยเล่น
เป็นคนอารมณ์ดีคุณลุงครับ คุณลุงครับเขาทำเพื่ออะไรครับคุณลุงตอนนี้คุณตี
ไม่ใช่มันไม่เอานี่ติ
อะไรนะครับ
เย็นไหมเนี่ย
คุณลุงครับไหวไหม
อะไรครับ
ไหวไหม
ไหว
ไม่ผมว่าไหวไหมตอนนี้คุณทำเนี้ย
ไม่ได้
ไม่พี่บอลถามจริงนี่เย็นไหมเนี่ย
เย็นสิ
พ่อ อันนี้พ่อ เคยทำแบบนี้ พ่อ
พี่บอลนิสัยอ่ะ
โอ้นี่
ตอนนี้